สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน เอ็ก เอ็ม แอล Solar นะครับจะมารีวิวเจ้าตัวไฟนะครับตัวนี้เป็นทรงไฟแบบทรงยุโรปนะครับมีทั้งแบบเป็นหัวเสา หัวเสาจะมีทั้งสีทองแบบนี้นะครับตัวเป็นทองเขาเป็นทองปัดนะครับจะเป็นลายลายสีดำๆกับสีทองแบบนี้นะครับคลาสสิกมากๆนะครับแล้วก็เป็นสีดำนะครับอันนี้เป็นสีดำทั้งสองตัวนะครับทุกรุ่นนะครับสามารถเปิดได้สองแสงนะครับทั้งแสงขาวแล้วก็แสงเหลือง warm white ตัวนี้ก็สามารถติดตั้งบนหัวเสาแนวรั้วแนวกำแพงได้เลยนะครับรอบๆด้านเขาจะเป็นกระจกนะครับกระจกใสแล้วก็สามารถส่องได้รอบทุกทิศทางนะครับเหมาะติดที่กำแพงนะครับแนวรั้วสักประมาณ สามถึงสี่ เมตรก็ยังสวยนะครับผมเพราะว่าโคมเขาไม่เล็กจนเกินไปนะครับนอกจากไฟหัวเสาที่เป็นทรงเดียวกันแล้วนะครับยังมีเป็นไฟสนามนะครับไฟสนามตัวนี้จะเป็นไฟสนามตั้งพื้นนะครับฐานเขาก็จะเป็นฐานออกมาใหญ่ๆแบบนี้เลยเราสามารถยึดไว้บนสนามนะครับหรือว่าตามทางเดินนะครับรีสอร์ทโรงแรมนะครับสวนในหมู่บ้านก็สามารถตั้งได้มีทั้งเป็นหัวเดี่ยวแล้วก็เป็นหัวคู่นะครับเดี๋ยวผมจะเรียงตามความสูงให้ดูนะครับตั้งแต่ความสูงที่เริ่มต้นก็คือหนึ่งร้อยสิบเซนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนสองร้อยยี่สิบแล้วก็สองร้อยห้าสิบเซนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันนะครับสำหรับเจ้าตัวไฟสนามตั้งพื้นโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้เป็นทรงสไตล์ยุโรปนะครับซึ่งมีทั้งหมดสี่ไซส์นะครับไซส์ใหญ่นะครับสองไซส์จะมีหัวเสาเป็นโคมกิ่งแบบนี้ให้นะครับหนึ่งต้นมีให้สองโคมนะครับทุกแบบนะครับสามารถเลือกเปิดได้ทั้งแสงขาวแล้วก็แสงเหลืองนะครับลูกค้าสามารถไปเลือกเองได้เลยนะครับทุกตัวเนี่ยจะมีข้อต่อให้นะครับเวลาส่งไปถึงลูกค้านะครับจะแพ็คอยู่ในกล่องซึ่งไม่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับเราสามารถหมุนนะครับประกอบได้เลยนะครับแต่ละชุดนะครับก็จะมีชุดน็อตให้เราติดตั้งนะครับบนพื้นนะครับพื้นปูนก็ได้ถ้าเกิดพื้นสนามอาจจะต้องลงตอม่อนิดนึงเพื่อความแข็งแรงแล้วก็เพื่อให้ตัวโคมเขาไม่ล้มง่ายนั่นเองนะครับโดยที่จุดติดตั้งนะครับทุกจุดลูกค้าเน้นติดตั้งให้โดนแสงแดดทั้งวันนะครับด้านบนหัวโคมเขาจะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่รอบทุกทิศทางนะครับตอนกลางคืนท้องฟ้ามืดไฟก็จะเริ่มติดเองนะครับโดยที่ตัวเขานะครับไม่ต้องเดินสายไฟไม่ต้องเสียค่าไฟสักบาทนะครับความสูงนะครับเรามีให้เลือกตั้งแต่ไซส์เล็กสุดนะครับเป็นโคมเดี่ยวหนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรนะครับถึงหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนั่นเองนะครับความสูงของเขารวมหัวปลายโคมตรงนี้นะครับแล้วก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมาเป็นไซส์กลางครับเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนก็ยังเป็นโคมเดี่ยวอยู่นะครับแล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับจะเป็นสองร้อยยี่สิบเซนแล้วก็สองร้อยห้าสิบเซนจะเป็นโคมคู่นั่นเองนะครับทุกตัวนะครับความสว่างต่อโคมนะครับเท่ากันนะครับแตกต่างกันที่ตัว body เขานะครับความสูงแล้วก็ขนาดจำนวนของโคมนั่นเองนะครับเราสามารถติดตั้งได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะนะครับ สวนเข้าบ้านนะครับ หรือว่าจะเป็นรีสอร์ทโรงแรมนะครับ ก็สามารถติดตั้งใช้งานง่าย ๆนะครับ เราแค่หาจุดติดตั้งที่ได้รับแสงแดดทั้งวัน เท่านี้ตัวไฟก็จะติดเองนะครับ ตัววัสดุของเขานะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นโลหะทนแดดทนฝนนะครับ อายุการใช้งานยาวนาน แล้วก็ทาด้วยสีดำนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถเปลี่ยน maintenance แบตเตอรี่ได้นะครับ อะไหล่ทุกส่วนทางร้าน XML Solar นะครับ มีช่างดูแล มีอะไหล่เปลี่ยนทุกชิ้นนะครับ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีทุกไซส์นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อทางร้าน XML Solar ได้เลยนะครับ ก่อนจบคลิปเดี๋ยวเราไปดูแสงจริงกันนะครับ จะมีแสงจริงของเจ้าตัวโคมนะครับ ผมอาจจะรีวิวเป็นแสงโคมเดี่ยว เพราะว่าทุกตัวเนี่ยความสว่างเท่ากันหมดนะครับ แตกต่างกันที่ว่าเป็นไฟหัวเสา เป็นไฟตั้งพื้น แล้วก็ไฟตั้งพื้นเนี่ยมีทั้งแบบโคมเดียว แล้วก็มีแบบคู่นะครับ ซึ่งเป็นโคมใหญ่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแสงจริงกันก่อนจบคลิปสำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็ติดตาม channel ของเรานะครับ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแสงกันเลยครับสำหรับเจ้าตัวแสงเขานะครับ เนื่องจากตัวโคมเป็นโคมแบบหลอด แอล อี ดี นะครับ แสงที่ออกมาก็สว่างพอสมควรนะครับ แต่อาจจะสู้พวกไฟบ้านไม่ได้ โดยที่ครั้งแรกนะครับ ก่อนที่ใช้งานเนี่ย ลูกค้าต้องดันสวิตช์นะครับ ดันซ้ายหรือดันขวา สามารถเลือกสีของแสงไฟได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างแสงขาวนะครับที่ผมเปิดอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เซน รัศมีโดยรอบก็ตีสักประมาณ สอง เมตรได้นะครับ ออกรอบๆ แต่แสงเขาก็จะออกเป็นลายของตัวโคมเป็นกระจกใสแบบนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกเปิดเป็นแสงเหลืองได้ครับ ทุกๆวันท้องฟ้ามืดก็จะติดเป็นแสงสีเดิมที่เราเลือกไว้นะครับ เราดันสวิตช์เปิดครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างแบบโคมเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโคมคู่กันครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างแสงของตัวโคมคู่นะครับ ความสว่างต่อโคมเท่ากัน โดยที่เราสามารถเลือกสีของแสงไฟได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมเปิดเป็นแสงสีเหลือง ความสูงของเจ้าตัวโคมนี้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ รัศมีโดยรอบก็กินอยู่ที่ประมาณสัก สี่ถึงห้า เมตรได้นะครับ กินออกไปรอบๆนะครับ แต่ความเข้มก็จะแสงจะไม่เยอะมากเหมือนไฟบ้านอย่างที่ผมเรียนนะครับ แต่ข้อดีของเขาคือ หนึ่ง ประหยัดไฟนะครับ สอง คือเรา test แล้วอยู่ได้ถึงเช้า สาม คือติดตั้งง่ายนะครับ ไม่ต้องเดินสายไฟเลยนะครับ ประหยัดค่าไฟมากๆ แล้วก็สามารถเลือกได้ สอง แสงนะครับ อย่างที่ผมเรียนไป เลือกได้ทั้งแสงขาวแล้วก็แสงเหลือง เราสามารถเลือกจุดติดตั้งได้เลย ข้อควรระวังของเจ้าตัวรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคมเดี่ยวหรือว่าโคมคู่ก็ตามนะครับ ตัวนี้ต้องติดตั้งนะครับ หลีกเลี่ยงตัวต้นไม้สูง ต้นไม้ใหญ่ เงาบ้าน เงาอาคารนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้เนี่ยจะได้รับแสงแดดที่ค่อนข้างจำกัด ดังนั้นเนี่ยจะมีผลต่อชั่วโมงการทำงาน แล้วก็ความสว่างของเขานะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสำหรับเจ้าตัวแสงทรงยุโรปครับ
สำหรับงานนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์นะครับก็สามารถส่งรูปภาพนะครับบริเวณที่ลูกค้าต้องการติดตั้งนะครับรอบๆตัวบ้านส่งมาที่ทีมงานได้เลยนะครับ add ไลน์นะครับสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าจะโทรมาสอบถามนะครับส่งรูปหน้างานให้เราแนะนำได้ แล้วก็เรามีทีมติดตั้งทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้ทางร้าน XML Solar ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ